ครับ 18ในวันนี้นะครับผมอยู่ที่สนามชาเทรียมกอล์ฟ รีสอร์ทสอยดาวนะครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าดีใจมากๆนะครับได้มาสนามที่เรียกได้ว่าสวยมากเป็นธรรมชาติสุดๆเลย วันนี้นะครับโชคดีมากครับพี่สาวผมอยู่นะวันนี้รู้จักกันมานานนะครับก็คือโปรแจ๊สนั่นเองครับเรียกพี่แจ๊สธรรมดาต้องเรียกโปรแจ๊สนะครับครับสวัสดีครับพี่แจ๊สครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอรบกวนพี่แจ๊สนะครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะแจ๊ดอยู่สนามสอยดาวนะคะชาเทรียมสอยดาว
ครับ ครับ
ตำแหน่ง Golf Operation นะคะ Manager
ครับ
ดูแลลูกค้าที่เข้ามานะคะในส่วนของสนามแจ๊ดก็ดูแลด้วย
อืม อืม ครับ
cover ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้านักกอล์ฟท่านใดสนใจที่จะมาชมสนามหรือว่ามาเล่นที่สนามนี้ ตอนนี้สนามมาสมบูรณ์มากเลยนะคะ เราได้
อืม
renovate สนามใหม่
ครับ
นะคะ ส่วนของโรงแรมเราก็ได้ renovate ทั้งหมดเลยนะคะค่ะ
อืม
แล้วมีactivity เยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับท่านนักกอล์ฟที่นำครอบครัวมานะคะ เราบริการฟรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทัวร์ของสนามหรือเรือถีบนะคะ ที่เมื่อวานเราได้ไปถ่ายทำกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีจักรยานมีลู่วิ่งนะคะสำหรับ
เก็บภาพกันไว้ ครับ
ท่านที่ต้องการที่จะแบบพักผ่อนนะคะ เราก็จะมี activity มากมายสำหรับ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าครอบครัวที่มาเนี่ยมีอะไรทำเยอะแยะมากมายซึ่งบอกเลยว่านะครับท่านนักกอล์ฟนะครับที่มาตีที่สนามแห่งนี้นะครับและบางครั้งก็แน่นอนเราพาครอบครัวมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานแล้วก็พาภรรยามาด้วยกิจกรรมล้นเลยอย่างที่พี่แจ๊ดบอกมาเมื่อกี้นะเรียกว่ามีอะไรทำแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งที่อยากทราบมากๆเลยพี่แจ๊ดหลังจากที่ช่วงโควิดมาสนามมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับพี่
ครอบครัว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Layout ก็ยังสภาพเดิมนะคะ กรีนเรามีการปรับปรุงนะคะ อาจจะมีบังเกอร์เพิ่มมากขึ้นเพื่อสร้างความ
อืม
challenge ให้กับนักกอล์ฟ
ให้โหดยิ่งกว่าเดิมว่างั้นเถอะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ต้องลองนะคะ
ครับแล้วนี่ก็ต้องเรียกได้ว่าในสนามเนี่ยผมมาเนี่ยเห็นมาครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่าที่เห็นชัดเจนนะฮะด้วยความที่ได้มีโอกาสมาพักที่โรงแรมนะครับที่ทางพี่แจ๊สกรุณาให้มาพักเนี่ย
ค่ะ
เห็นเลยว่ามีความดอกไม้สวยงามอยู่แบบตรงริม terrace นะแล้วก็จะมีแบบ
ใช่ค่ะ
สนาม drive ที่สวยมากนะที่ชิปที่พัดเห็นแล้วก็แบบไม่ต้องตีกอล์ฟก็ได้อะชิปอยู่ตรงนั้นเลยเพราะว่าลงจากที่พักมาครับท่านผู้ชมเราจะสามารถเดินไปถึงกรีนซ้อมชิปซ้อมพัตตรงนั้นได้เลยรวมทั้ง
ใช่ค่ะ
driving range ที่ตีกับหญ้าจริง
ใช่ค่ะ
นี้ขอเน้นเลยนะครับ ดีงามมากๆนะครับ แล้วก็นะครับในวันนี้มองเลยว่าสนามทั่วไปสภาพ condition perfect มาก ผมว่าพร้อมกับการที่รับแขกแล้วก็นักกอล์ฟที่จะมาเยือน
ใช่ค่ะ แล้วก็พร้อมสำหรับแมตช์โปรด้วยที่จะ
มากๆเลย อืม
ใกล้จะถึงนี้
อ๋อมีแมตช์โปรเร็วๆนี้เหรอครับพี่
ใช่ค่ะสิงหาคม
อ๋อครับ
แล้วก็มิถุนายนนี้ก็มีแมตช์ของ Junior
โอ้โฮ
แล้วก็มีการคัดเลือก
ครับ
นักกีฬานะคะของจังหวัดจันทบุรี เพราะว่าปีนี้จันทบุรีเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาตินะคะ
โอ้โหอย่างนี้รองรับคนมามากมายขนาดนั้นได้เลยเหรอพี่ถือว่าสุดยอดมาก
ใช่ค่ะเราพร้อมค่ะ
ครับโอ้โหนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสนามหนึ่งที่เรียกได้ว่า เป็นสนามใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีเลยนะเป็นตัวท็อปเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราชวนพี่แจ๊ดมาไม่ได้แค่มาคุยเราต้องมาตีกอล์ฟกันด้วยเพราะพี่แจ๊ดเนี่ยเป็นโปรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะวันนี้เราอยู่ที่หลุมอะไรครับพี่แจ๊ด
หลุม3พา3นะคะ
ครับ
อิงน้ำตกเลย หลุมนี้มีน้ำตกนะคะ
จะเป็นอยู่ด้านขวาใช่ไหมฮะ
สวยมาก อยู่ด้านหลังของกรีนนะคะ
อ๋อด้านหลัง ระยะตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่ที่ทีขาว
176 ค่ะ 176 หลา
176 พี่แจ๊ดเดี๋ยวใช้ไม้อะไรดีวันนี้ Utility
Rescue ค่ะ
Rescue นะครับ
4 ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับบอกเลยว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเป็นโปรก็ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวพี่แจ๊ดจะต่อยผมกี่หลุมนะครับวันนี้
น่า <chuckles>
<laughs> อ้าวงั้นพี่แจ๊ดเชิญ tee off เลยครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่แจ๊ดครับบอกเลยว่า feel ดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหระยะที่ตีไปเนี่ย ผมตีไปเนี่ยแสดงว่าต้องมีลมมาจากป่านิดๆนะ
ใช่ค่ะ
ลูกแบบเบาลงไปเลยแล้วเมื่อกี้ที่งงคือผมได้ยินเสียงน้ำตกพี่แจ๊ดเหมือนตั้งแต่อยู่ตรง tee off อ่ะมันมีเสียงน้ำไหลเหมือนน้ำตกอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ด้านหลังกรีนนี่เองอะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่เสียงคือมาแบบ ถึงกรีนได้เลยนะ คือบอกเลยว่าเป็นสนาม feel good ครับท่านผู้ชมเป็นสนามที่ผมชอบมากที่หนึ่งเลยครับเพราะว่าเคยมาตีหลายปีแล้วกลับมาคราวนี้เนี่ยเขียวชอุ่มกว่าเดิมบอกเลยแล้วก็บรรยากาศคราวนี้ด้วยความที่มีฝนตกครับพี่แจ๊ด บรรยากาศดีมากๆนี่พี่แจ๊ด on ไหมอ่ะ
เกือบออ้น
เกือบๆโอ ยไม่มีใคร on นะคน
<chuckles>
<laughs> ไอพี่แจ๊ดครับลืมถามเลยรถคันนี้มันคือรถที่เราใช้ทำอะไรครับอันนี้
อันนี้สำหรับท่านที่ต้องการชมสนามฟรี อย่างเช่นนักกอล์ฟมาแล้วแต่พาครอบครัวหรือว่าเด็กๆมา
ครับ
เราก็จะพาชมสนาม
อืม
แล้วก็เราจะมีจุด
อ๋อ
ชมวิว
ครับ
หลายจุดมากเลยในสนามทั้ง 18 หลุมเนี่ยค่ะ
อ๋อ โอ้ดีงามมาก ก็แสดงว่าสมมติว่าคุณพ่อมาตีกอล์ฟแล้วแบบ family ก็อยากลงมาเดินดูสนามด้วยเพราะว่าจริงๆมันเป็นจุดชมวิวเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมีทัวร์นี้ต้องติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ Reservation ของโรงแรม
เป็น ก็คือเป็นแขกของโรงแรมและแขกของนักกอล์ฟก็ได้
ใช่ค่ะ
ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
ไม่มีค่าบริการนะครับท่านผู้ชมถ้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกๆเนี่ยบางที่นะเขาคิดค่าสนามนะไม่ให้เข้าหรือคิดเงินเพิ่มแบบเป็นแบบต้องมีแคดดี้เนาะ
ที่นี่ฟรีนะคะ ค่ะ
ที่นี่คือถือว่าสุดยอดมากบรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกอยู่ตรงไหนครับ โอ้พี่แจ๊คครับผมเห็นลูกเราเนี่ยไม่ on ทั้งคู่นะแต่ว่าพี่แจ๊คนี่อยู่ขอบ
ค่ะ
fringe แล้ว
ค่ะ
ของผมก็ขอบขอบแต่ผมกำลังเสียวว่าตรงกรีนตรงนี้โอ้โหเห็นเนินตรงนี้แล้วมีความหวาดระแวง เร็วไหมพี่
เร็วมากค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะยาก
เร็วมาก
นิดหนึ่ง
เอาละ ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเวลาเห็นแบบนี้นะฮะถ้าเจอสนามที่กรีนเร็วๆเนี่ยไม่ได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าเดี๋ยวชิปให้ดูเดี๋ยวผมออกโบกี้ให้ดูก็ได้หลุมแรกนี่ <laughs> ดูเหมือนเสียสละจริงเล่นไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นจะบอกว่าลูกนี้ไม่น่าง่ายอ่ะเดี๋ยวผมจะชิปให้ดูก่อนนะครับเห็นอย่างเงี้ยระยะเนี้ยอยู่ประมาณสัก20หลาเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าผมเดาว่า
ค่ะ
เห็นตรงเนี้ยเนินตรงนี้ครับท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะมีความดันไปเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวผมจะลองนี่ผมไม่เคยเล่นสนามนี้ตอนช่วงหลังเลยนะฮะจะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เอาอย่าลงนะอย่าลงโอ้โห
โอ๊ ย
เยี่ยมมากครับโอ้โหพี่แจ๊ด ความเก๋ายังมีนะยังลากลงได้อยู่
ค่ะ
ของผมนี่ขออนุญาตไม่ใช้พัตเตอร์นะครับ ใช้เหล็กเคาะเลยแล้วกันนะครับ
นี่เยี่ยมมากเลยค่ะ
เสมอกันไปหลุมแรกนะครับ คือเมื่อกี้ผมจะบอกตรงๆเลยครับท่านผู้ชมว่าไม่นึกนะฮะว่าไอ้ตรงที่พัดมาเนี่ยผมดูว่าพี่แจ๊ดพัดอะไรของพี่แจ๊ดเนี่ยปรากฏโอ้โหหักออกมาแบบ หักออกมาจนตกใจอ่ะ
ค่ะ
ให้ต้องให้ขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่าพัดมาเป็นตั้งฉากเลยแล้วก็ <coughs> ดันลูกกอล์ฟกลับไปแบบเนี้ยเนินตรงเนี้ยแรงมากนะครับคือบอกเลยว่านอกจากกรีนที่โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับผมยังได้ยินเสียงน้ำตกครับพี่แจ๊คที่เราพูดถึงตั้งแต่ตอน tee off
ใช่ค่ะ
น้ำตกอยู่ตรงไหนครับพี่
น้ำตกด้านหลังกรีนตรงนู้น
อ๋อด้านหลังกรีน
ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะสวยไหมคะ
โอ้เดินไปสักนิดนึง โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะครับตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปเก็บภาพตรงนั้นกันนะคือได้ยินเสียงมาเลยเนี่ยแต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอปรากฏอ๋ออยู่ตรงด้านหลังเลยนะฮะตรงเนี้ยมองเห็นเลยว่าเป็นแบบมีน้ำตกมีหินอยู่ตรงนั้นนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน นั่งจิบกาแฟตรงนี้ได้เลย <laughs> บรรยากาศดีมากครับพี่แจ๊ด ผมว่ามันเหมือนสดชื่นนะฮะมาตีกอล์ฟแล้วบางทีนะอย่างเช่นแบบคือโอเคต้องบอกท่านผู้ชมว่าในความเป็นจริงมาตีกอล์ฟมันมาเดินอย่างนี้ไม่ได้นะแต่วันนี้เรามาถ่ายรายการเราก็จะทำให้เห็นว่าสำหรับท่านนักกอล์ฟที่พาบุตรหลานภรรยามาครอบครัวมาเนี่ยสามารถที่จะนั่งรถตัวนี้มาแล้วให้เข้ามาตรงนี้แล้วก็กำลังคุยกับพี่แจ๊ดเลยว่าโอ้โหถ้ามีกาแฟกินนะมานั่งดื่มกาแฟตรงนี้นะครับเนี่ยชิลๆซึ่งกำลังคุยพี่แจ๊ดว่าอนาคตไม่แน่นะอาจจะทำเป็นชุดปิกนิก
ใช่ค่ะชุดปิกนิกจริงๆมีแล้ว
อ๋อมีแล้วด้วยอะฮะอ๋อแล้วก็คือมาเสื่อปู นั่งอะไรอย่างนี้ พี่แจ๊คครับหลุมต่อไปที่เราจะมารีวิวกันนี้หลุมอะไรครับ
หลุม 13 พา 5 ค่ะ
หลุม 13 พา 5
ใช่ค่ะระยะประมาณ
ระยะเป็นยังไงครับ
470 หลานะคะ
ที่ทีขาวใช่ไหมครับ
ทีขาวนะคะ ส่วนทีโปงน่าจะ 500 หลานะคะ
คือหลุมนี้ต้องบอกว่าเป็นพา 5 ที่ดูเหมือนไม่ไกลครับแต่ถ้ามองดีๆด้านหลังผมนะครับจะเห็นเลยว่าแฟร์เวย์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะเหมือนขึ้นเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะตรงทีขาวเนี่ย460 ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่า on กันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นระยะที่เห็นเนี่ยแต่หลักๆจะบอกว่าหลุมเนี้ยเราไม่ได้เน้นเรื่องระยะครับเราเน้นเรื่องวิวนะด้านหลังจะเห็นเลยว่าภูเขาด้านหลังครับพี่แจ๊คฟูจิซังหรือเปล่าครับพี่
ใช่ค่ะ
สวยมากเนาะ
คล้ายๆนะคะสวยมากค่ะ
ครับอันนี้คือเขาสอยดาวเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะดูจะมีเมฆอยู่ด้านบนนะครับลอยกำลังสวยเลยนะฮะแล้ววันนี้จะบอกเลยว่าอากาศคือดีมากด้วยความที่เมื่อวานฝนตกไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เลยอากาศคือแบบดีงามมากนะฮะ
วันนี้ค่อนข้างจะ <coughs> ยากนิดหนึ่งนะคะในการเล่นกอล์ฟ
ครับ
อากาศหนักนิดหนึ่งต้องเผื่อเหล็กเยอะนะคะสำหรับวันนี้
จริง จะบอกเลยว่าหลุมที่แล้วนะเราตีก็เลยนะเลยไม่ on เพราะว่าด้วยความที่อากาศหนักเพราะฉะนั้นเวลาที่อากาศหนักเราก็ต้องเผื่อเหล็กนะครับแต่วันนี้อย่างผมก็คงเน้นแค่ประคองประคองเอาให้พาให้ได้ก่อนนะครับพี่แจ๊คกันเดี๋ยวพี่แจ๊คพร้อมเราเริ่มเลยครับพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสวยงามครับ โอ้โห โอ้โหโหดมากอย่าลงนะ โอ้โห โหดจัดต้องเบอร์ดี้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหถูกลายแล้วแต่ว่าไม่กล้าพัดนะฮะ โอเคพาได้
เยี่ยมค่ะ
ไม่กล้าพี่แจ๊ดผมกลัวว่าเขาจะดันแต่ว่าดีว่าเนี่ยครับท่านผู้ชมด้วยความที่เราเน้นทางเขานะครับเขาสอยดาวเป็นหลักเพราะฉะนั้นด้านนี้จะต้องเป็นทางที่ไหลลงนะครับผมก็เลยเผื่อซ้ายมาซึ่งให้ลายถูกแล้ว แต่น้ำหนักเลยผมยังไม่ค่อยกล้าให้เพราะหญ้านี่ยังไม่ยังเรียกได้ว่าตอนเช้าเนี่ยยังฝืดอยู่
ค่ะไปนิดนึง ค่ะ
แต่ถ้าเจอแดดเมื่อไหร่เร็วขึ้นทันตาเห็นเลย
แน่นอนค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ประทับใจพี่แจ๊สสนามแห่งนี้นะดีมากๆฮะแล้วพี่แจ๊สยังไงก็ตามถ้าท่านผู้ชมนะครับที่เขาอยากจะตามมาเล่นแบบเราเนี่ยนะพี่แจ๊สมีอะไรแนะนำในเรื่องของการที่จะสอบถามข้อมูลมาติดต่อได้ที่ไหนครับ
จองได้ที่ reservation เลยนะคะหรือ Pro Shop ตอนนี้จะมีราคาพิเศษให้กับ
ครับ
ท่านนักกอล์ฟหรือท่านที่อยากจะมาพักผ่อนนะคะที่ดู
ครับ รายการ Club 18
รายการใช่
นี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมแล้วช่วงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงที่น่ามามากนะเพราะว่าตอนนี้เมืองไทยเริ่มมีหน้าฝนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ร้อนเลยอากาศดีมากๆนะฮะ feel เหมือนแบบ สดชื่นอะมาเล่นแล้วมีความสุขแน่นอนก็ยังไงก็เดี๋ยวให้พี่แจ๊ดนะครับเราจะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะขอพี่แจ๊ดไว้ให้นะครับแล้วก็ยังไงบอกว่ามาจากทางรายการ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
Club 18ได้ชมมาแล้วเนี่ยอยากจะขอราคาพิเศษ มาได้เลยนะครับติดต่อแล้วเดี๋ยวพี่แจ๊ดก็เป็นฝ่ายที่จะ หาราคาพิเศษให้ทางท่านนักกอล์ฟเอง
แน่นอนค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่แจ๊สมากนะครับที่มาร่วมเล่นกอล์ฟกับเรารวมทั้งมารีวิวสนามด้วยกันนะแล้วก็มาบอก detail ซึ่งวันนี้ไม่มีพี่แจ๊สเนี่ยบอกเลยว่ากอล์ฟไม่สนุกเลยวันนี้แล้วก็ในความเป็นโปรนะบอกเลยว่ายังคงน่ากลัวอยู่นะฮะพี่แจ๊สก็ถือว่ายังตีได้ดีมากๆทั้งๆที่บอกนี่ไม่ตีมานานยังครับพี่
ใช่ค่ะ
ไม่ตีเลยอะ
ไม่ตีเลยค่ะ
โอ้โหถือว่ายังวงสวิงคือยังถือว่าดีมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จเราไปบู๊กับทีมงานต่อไหมครับพี่
เดี๋ยวดูก่อน
<laughs> ดูก่อนครับต้องขอบคุณพี่แจ๊ดมากนะครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ Club 18ในวันนี้ครับ